พร้อมอยู่ข้างพี่สแตมค่ะหลังจากที่ออกมาเล่าว่าตัวเองโดนตามและทำให้เสียหายจนมีเรื่องต้องฟ้องร้องทำให้หายหน้าไปจากวงการกว่าสองปี
ผม หายไปหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ยังจำผมได้อยู่นะครับ
ขนาดว่าศาลตัดสินให้ชดใช้หนึ่งล้านเรื่องก็ยังไม่จบอะไรมันจะขนาดนั้นพอตามไปสืบข้อมูลจาก X ก็พบว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะชอบสแตมมากถึงขนาดตอนแต่งงานหล่อนยังให้เจ้าบ่าวสวมหน้ากากสแตมบนรูปพรีเวดดิ้งเลยทีเดียวเธอเองก็สวยและรวยมากจนคิดว่าจะเลือกใครก็ได้แต่พอไม่สมหวังก็เลยกลายเป็นเรื่องแบบนี้หล่อนตามล้าลานสแตมและภรรยามาเป็นสิบปีไม่ได้ตามไปแค่ที่คอนเสิร์ตแต่ตามไปถึงหน้าโรงแรมปั๊มน้ำมันที่แวะและหนักสุดคือการไปนั่งบนเครื่องบินข้างๆกันเลย
ก็ติดตามและดักรอผมเป็นเวลาสิบกว่าปีปั๊มน้ำมันที่เราแวะหนักที่สุดเคยมานั่งข้างๆผมตรงนี้บนเครื่องบิน
จนสแตมตัดสินใจหยุดรับคอนเสิร์ตจนกว่าเรื่องนี้จะถึงที่สุดนั่นเองแต่ขนาดว่าชนะความแล้วฝั่งนั้นก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมแบบเดิมจนสแตมต้องนำเรื่องนี้มาแชร์บนเวทีและบอกด้วยว่าหากยังไม่หยุดเขาจะเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นชื่อบุคคลหรือวงดนตรี
ถึงวันนั้นผมก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเปิดศึกในสื่อและทุกคนจะรู้ว่าท่านเป็นใคร
ถ้าเมาขาเผือกปูเสือรอฟังกันรัวๆเลยล่ะค่ะซึ่งเราจะสรุปใจความสำคัญของสิ่งที่เกิดขึ้นให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเรื่องมันมีอยู่ว่าพี่แกหายหน้าไปเพราะมีบุคคลหนึ่งคอยตามรังควานภรรยาของสแตมป้ายสีโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับภรรยาทำให้คนเข้าใจผิดทั้งในวงการเพลงและนอกวงการเพลงทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวมาก่อนพฤติกรรมที่ฝ่ายนั้นทำก็เช่นหาเรื่องถ่ายคลิปที่ภรรยาสแตมไม่ได้ยินยอมแล้วนำไปสร้างสถานการณ์ทำแบบนี้มาเป็นเวลานานมาก
มันมีคนคนหนึ่งครับที่สร้างสถานการณ์มันให้เกิดความเกลียดชังสร้างความเข้าใจผิดมากมายเกี่ยวกับภรรยาผม
แต่เรื่องราวเพิ่งจะมาหนักขึ้นเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะมีตัวละครใหม่โผล่ขึ้นมานั่นก็คือแฟนของผู้หญิงคนนั้นที่ทำงานอยู่ในวงดนตรีอีกวงหนึ่งทำให้เจ้าหล่อนมีบัตรทีมงานสามารถเข้าออกพื้นที่หลังเวทีได้อย่างอิสระได้ใกล้ชิดกับภรรยาของพี่สแตมมากขึ้นเช่นบางครั้งก็มานั่งร้องไห้อยู่ข้างๆแล้วถ่ายคลิปไปโพสต์แต่งสีตีไข่เติมเรื่องใหม่เอี่ยม
บางครั้งบางวันก็มาสร้างสถานการณ์มานั่งร้องไห้ใกล้ๆภรรยาผมโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเป็นการส่วนตัว
ด้านภรรยาสแตมก็ไม่อยากเอาเรื่องไม่อยากให้เป็นข่าวจึงเลือกใช้วิธีหลบเลี่ยงโดยการไม่รับงานร่วมกับวงดนตรีที่ทั้งสองคนนั้นทำงานอยู่เพราะไม่อยากให้เกิดปัญหาแต่แล้วก็มีงานหนึ่งที่บังเอิญมาเจอกันทำให้เกิดเรื่องขึ้นจนได้เพราะเจ้าหล่อนและแฟนมานั่งรอที่หน้าห้องพักวงดนตรีอยู่เป็นชั่วโมงพี่สแตมและภรรยามาถึงก็วิ่งเข้ามาใส่เลยพูดจากล่าวหาภรรยาของพี่เขาต่างๆนานาแล้วก็มีการอัดคลิปไว้ด้วยซึ่งก็งงว่าทำไปทำไมมารู้ทีหลังว่าทั้งสองฝ่ายเอาคลิปไปให้คนในวงการเพลงดูพร้อมบอกว่าภรรยาของสแตมไปล้าลานหล่อนโดยในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด สแตมก็ได้ร้องเรียนขอความเป็นธรรมแทนที่จะจบกลายเป็นหนักกว่าเดิมเพราะเจ้าหล่อนลามไปถึงแม่ของสแตมด้วยมีหนำซ้ำพ่อของหล่อนยังอ้างตัวเองเป็นนายใหญ่บอกหากสแตมไม่ถอนร้องจะเล่นให้หนัก
ขอให้ผมกับภรรยาถอนฟ้องลูกของเขาซะมิเช่นนั้นผมจะโดนเล่นการเมือง
งานนี้สแตมก็ไม่หวั่นขอลุยเต็มที่เพื่อปกป้องครอบครัวตนเองได้ฟังแล้ว เอฟ ซี ก็พากันส่งกำลังใจให้สแตมและภรรยาบอกนี่มันซาแซงแฟนชัดๆบางก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องถึงห้องเรียนครูกะปิให้พี่หน่วงรับจบอีกแล้วค่ะ